ระบบแสงอาทิตย์บ้านผมนะ ตัวนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ แผงเดียวนะครับ แผงเดียวอยู่ตอนนี้ใช้แผงเดียว ทดลองใช้แผงเดียว เป็นแผง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะ อืม อ่า อะไร เป็นแผงโซลาร์เซลล์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ มาดูชุดชาร์จกัน ตัวนี้ชุดชาร์จนะครับ ชุดชาร์จ สายใหญ่ๆเลยนะ ต่อมาชุดชาร์จ ก็จะผมจะใส่สวิตช์ปิดเปิดหลอดไฟด้วยนะครับ สวิตช์ปิดเปิดหลอดไฟนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไปหลอดที่สองนะ แต่ว่าไม่ได้ต่อ ตัวนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ นะ ยังไม่ได้ทำระบบตัดต่อ แบตตัวนี้ก็คุ้นๆนะครับ ก็รีวิวให้ดูเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ เป็นระบบ free maintenance นะครับ เป็นแบตเก่าจากรถยนต์ ที่ผมปลดระวางมานะครับ ประมาณสัก สาม ปีนะครับ ก็ยังไม่มีเวลามาอัปเกรด เป็นระบบง่ายๆนะครับ ทำเพื่อการทดลองนะครับ แล้วก็ดูว่าเขาจะทนทานขนาดไหนนะ ถ้าเราไม่มาดูเขาเนี่ย เขาจะอยู่ได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมพิสูจน์ให้ดูนะครับ ดูจากหยักใยจากหยักใยนะ ดูจากหยักใยนี่สายมันไปนู่นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้อีกแผงหนึ่งยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวค่อยเอามาใช้แผง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะ